สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้มาพบกับอู๋นำไชยเด้อครับผม คลิปนี้ครับอู๋นำไชยกะสิพา เอฟ ซี ทางช่องทุกท่านเนาะครับ มาตามแนวทางตัวเลขเลขดับเฉินหลงที่ทุกท่านรอคอยกันมาเยอะครับอู๋นำไชยกะดีใจเลยครับผมแม่ เอฟ ซี ส่งมาเมื่อกี้ครับผมสองนาทีที่ผ่านมาเนาะครับ ผมก็ได้เอางวดเก่ากับงวดใหม่เขียนงวดใหม่มาเทียบกับงวดเก่าเนาะครับ เลขดับล่างเฉินหลงครับ งวดว่าหันดับเจ็ดเอาอยู่ครับเลขออกหกศูนย์เนาะครับสุยนิดเดียวเลยครับนี่แหละครับสำหรับแนวทางตัวเลขดับเฉินหลงครับ เอาอยู่ครับผม เอาฝากติดตามตามต่อให้อู๋นำไชยเด้อครับ เดี๋ยวสอสนามบินน้ำกสิมาต่อเนื่องกันนี่แหละครับ ตอนนี้จัดเลขดับเฉินหลงคลิปที่สามเลยครับผมบ่มีกักครับ ถ้าเลขดับเฉินหลงมาอู๋นำไชยก็สิลงคลิปแรกพุ่นแหละครับ แต่ว่าเพิ่นพึ่งมาครับ เลยลงคลิปสามครับท่านผู้ชม เอาฝากติดตามเป็นแนวทางให้ผมไม่เด้อครับ นี่แหละครับ ขอบคุณแม่ เอฟ ซี ใจดีแล้วก็เลขดับเฉินหลงครับ ที่นำข้อมูลมาแบ่งปันให้ เอฟ ซี ทางช่องทุกท่านครับโอ้นะครับท่านผู้ชมฟ้าเริ่มแลเริ่มค่ำมาแล้วครับโอ้นะครับบ่ตกให้รู้ไปครับมื้อนี้ฝนตกมาแล้วครับมื้อวานแม่น้ำเสียก็ไปถวายไข่เนาะครับอู๋นำไชยบ่ได้ไปอู๋นำไชยไปวัดบ้านจีดครับนี่แหละครับมื้อนี้ก็สิได้ไปบ้านน้องออมครับผม เอาไข่ไปอ่ายายพี่ยายน้องเนาะครับผมนะครับ บรรยากาศดีขนาดครับมื้อนี้ครับท่านผู้ชมสิได้เดินทางอัดคลิปสามแล้วนี่แหละครับ แต่มื้ออื่นผมก็สิตามสอสนามบินน้ำให้ เอฟ ซี ทางช่องด่วนๆเด้อครับสอสนามบินน้ำใบม่วงรอก่อนครับผมมาแน่ๆครับถ้ามาแล้วลงครบปึ๊บมื้ออื่นผมก็สิเฮ็ดอ่าแนวทางเลขดับบทสรุปครับผม พร้อมกับสอสนามบินน้ำคลิปต่อไปครับนี่แหละครับก็ฝากติดตามไว้ด้วยครับ ถ้าเซียนเพิ่นมาเร็วรวดเร็วผมก็สิลงรวดเร็วให้ เอฟ ซี ทางช่องครับนี่แหละครับผิดพลาดหม้องใดก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทางช่องทุกท่านเด้อครับ เดี๋ยวผมจะปรับปรุงแก้ไขพัฒนาให้ทุกท่านครับขอบคุณนะครับบรรยากาศอีสานบ้านเฮาครับอู๋นำไชยก็อยู่บ้านใกล้วัดครับผมหลังบ้านติดวัดเลยครับให้ เอฟ ซี ทางช่องเบิ่งบรรยากาศครับ สนามเดินหญ้าเล่นอยู่หันตะกี้อู๋นำไชยก็อยู่หันเด้อครับตะกี้เตะบอลเล่นกับหมู่นี่แหละครับ สมัยเป็นเด็กน้อยพู้นล่ะครับใหญ่มากับวัดหลังวัดนี่แหละครับท่านผู้ชมมื้อนี้บ่ค่อยได้ไปหนองปานใดเนาะครับ เดี๋ยวมื้อใดฝนบ่ตกทางไปดีสิพา เอฟ ซี ไปเบิ่งกลางหนองนำกันครับ เพราะว่าบรรยากาศอยู่หนองเย็นดีตะนายครับ แต่ว่าน้ำฝนตกดูมันขุ่นครับพู้นนะครับเบิ่งบ่แน่ครับจักหน่อยนี่สิตกเลยครับผม บรรยากาศฝนสิตกครับ
มื้อนี้วันเสาร์บ่ครับ
แม่นครับ
ครับไปเบิ่งมวยกัน
<laughs> ครับ
ครับ
เอานี่แหละครับ แนวทางตัวเลขครับผม แนวทางตัวเลข เลขดับเฉินหลงครับ เมื่อกี้เขาเจ้ามา อ่า แสกเนาะครับ เห็นอูน้ำไส้ถ่ายคลิปครับผม จักบ่รู้ว่าเป็นไผเนาะครับ มาว่าเป็นวันเสาร์อูน้ำไส้ก็งงอยู่ครับ มื้อนี้วันพุธเนาะครับท่านผู้ชม เอา ตามกันต่อครับ เลขลาวก็ ขอให้โชคให้หมานนำกันเด้อครับผม นี่แหละครับ งวดวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนาหกสิบแปด นี่ครับท่านผู้ชม รวยกันต่องวดครับ อูน้ำไส้กะ เสียดายอยู่ครับท่านผู้ชม เลขลาวอูน้ำไส้เนาะครับ จับคู่บ่ถืกจักเทียครับ มีแต่ อ่าเลขเน้นตัวเด่น แล้วก็เน้นให้ เอฟ ซี ถูกตรงๆเนาะครับ แต่ว่าบ่จับคู่บ่ถูกครับ นี่แหละครับ เอาก็ได้เห็นวิวบรรยากาศพร้อมกับอ่าพูดคุยเรื่องแนวทางตัวเลขดับเลขเกิดไปแล้วเนาะครับ ต่อมาก็สิเป็น ไปเบิ่งแนวทางตัวเลขนำกันครับผม เลขดับเฉินหลงครับ เอาครับท่านผู้ชมมาแล้วครับ ดับล่างเฉินหลงครับ งวดใหม่กับงวดเก่าเทียบใส่กันให้ เอฟ ซี ทางช่องได้เบิ่งนำกันเนาะครับ นี่แหละครับอ่าบ่ติดเลขอ่าพอบางพี่กับพอนนทบุรีนะครับถือว่าสิเอาอยู่อีกงวดครับ เพราะว่าพอนนทบุรีกับพอบางพี่เพิ่น สองตัวมาตัวเนาะครับงวดว่าหันกะให้ตัว แปดศูนย์เก้าศูนย์ งวดนี้กะตัวเก่านี่แหละครับท่านผู้ชมกะรอเบิ่งนำกันครับ มีเขามีหลุดได้เนาะครับ แต่ว่าเลขดับ สำนักอ่าเลขดับล่างเฉินหลงร้อยห้าสิบเจ็ดแล้วครับผมเอาอยู่ครับ งวดที่ร้อยห้าสิบหกก็ยังเอาอยู่อยู่ครับ ต่อมางวดที่ร้อยห้าสิบเจ็ดครับเอา ตามกันด่วนๆครับ ก็เป็นแนวทางตัวเลขเด้อครับผม ฝากติดตามให้กำลังแรงใจอูน้ำเซ่ครับเซียนต่างๆ แม่ เอฟ ซี ใจดีเนาะครับนี่แหละครับ ขอบคุณเด้อครับผมที่เขามากดไลค์กดแชร์กดติดตาม คอยบอกสอนติเตือนเนาะครับ ผมกะสิลงแนวทางตัวเลขให้ เอฟ ซี ทางช่องเรื่อยๆครับผม นี่แหละครับ ลมพ่วมสีมาแห้งด้วยครับ ฝนตกครับท่านผู้ชม ช่วงนี้ ฝนลมอาจจะแห้งครับ ดูแลสุขภาพระมัดระวังนี่เด้อครับท่านผู้ชม ไปไสมาไสเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับ นี่แหละครับ แนวทางตัวเลขครับผม คลิปที่สามเด้อครับถ้ามาแต่เช้าๆผมก็สิลงคลิปแรกให้ เอฟ ซี ทางสองเลยครับ จังสิบ่ได้รอนานครับ เอาแต่ก็ยังดีครับ มาเวลาใดก็ได้ครับผม เพราะว่า เลขก็สิออกวันที่หนึ่งพุ่นเนาะครับ ยังดีครับ มาวันที่ยี่สิบห้าครับเหลืออีกหลายมื้อให้ เอฟ ซี ทางช่องได้อ่า จับเลือกซื้อลอตเตอรี่เนาะครับ เลขดับสามกะ คันที่ซื้อเลขล่างห้ามติดสามประมาณนี้ครับผมสำหรับเลขดับล่างเฉินหลงเนาะครับ นี่แหละครับ มาถ่ายอยู่หลังบ้านอู๋นำไชยเหมือนเดิมนี่แหละครับ บรรยากาศ แม่เง่ก็เอากล้วยกับหมักฮงมาโบมไว้ครับท่านผู้ชม มีแต่หน่วยงามๆครับ หมดนะครับพา เอฟ ซี ไปเบิ่งกันนะครับ กล้วยกับ หมักฮงเฮิมครับ ตำนี่บ่แซ่บครับผมอู๋นำไชยบ่มักครับหมักฮงเฮิม แต่ว่าเห็ดของหวานนี่แซ่บขนาดครับ นี่ครับแม่เง่ เอากล้วยมาจากต้นแม่น้ำเชี่ยแหละครับ พ่วมสีเหลืองครับ แต่ว่าหมักฮงเฮิมอันนี้ก็สิ ปาดใส่ตู้เย็นเลยครับท่านผู้ชมหวานขนาดครับ คันบ่เอามานกก็สิไป จิกกินหมดซุ่มกระรอกครับผม นี่แหละครับ อีสานบ้านเฮาครับ อยู่กิน สบายพอเพียงครับผมนี่แหละครับ เอามาเบิ่งตัวเลขนำกันอีก สักก่อนเนาะครับ ดับล่างเฉินหลงครับผมนี่แหละครับงวดนี้หนึ่งกรกฎาคมหกสิบแปดดับล่างสามเม็ดเดียวครับ งวดที่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดครับงวดที่หนึ่งร้อยห้าสิบหกดับล่างเจ็ดเอาอยู่ครับ นะครับเลขออก อ่าศูนย์หกหกศูนย์เนาะครับท่านผู้ชมอู๋นำไชยเขียนผิดครับผมท่านผู้ชม นี่แหละครับ เอาแคปหน้าจอได้เลยครับท่านผู้ชม สำหรับแนวทางตัวเลขดับล่างเฉินหลงนะครับที่ทุกท่านรอคอยกันมาเยอะครับ ดับล่างอย่างเดียวครับนี่แหละครับบ่มีให้เห็นครับดับมิดหายไปเลยครับท่านผู้ชม สำหรับดับล่างเฉินหลงครับ นี่แหละครับ แนวทางมาด่วนๆผมก็รีบลงด่วนๆเลยครับ เอาอู๋นำไชยก็ได้ตามให้ทุกท่านแล้วเนาะครับ อ่าขอบคุณเด้อครับผมที่รอติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ผมครับผมกะสิสู้พัฒนาปรับปรุงขึ้นไปเรื่อยๆครับ สำหรับคลิปนี้ครับก็ต้อง ขอบคุณแม่ เอฟ ซี ใจดีแล้วก็ดับล่างเฉินหลงด้วยครับ ที่นำข้อมูลแนวทางตัวเลขมาแบ่งปันให้ทุกท่านครับ แคปหน้าจอได้เลยครับผม ล่มมาแล้วครับ นี่แหละครับเอาก็ได้เห็นกันแล้วเนาะครับ อู๋นำไชยก็สิได้ปิดคลิปด้วยครับบาดนี้ สำหรับคลิปนี้เนาะก็ อวยพรให้ทุกท่านอยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงเด้อครับผม มันมานำกันครับหนึ่งกรกฎาคมหกสิบแปด สวัสดีครับ